สวัสดีครับ วันนี้ รายการพระคำนำสุขมาถึงท่านแล้วนะคะฮาเลลูยา รายการที่พระเจ้าให้จัดเตรียมคนขึ้นสวรรค์ให้หมดทำความดีไม่ผิดศีลธรรมไม่ลักขโมยไม่เข่นฆ่าไม่อิจฉาไม่นินทากันทุกที่ ไม่จองหองไม่อวดตัวไม่ล่วงประเวณีทำความดีอย่างเดียวตามพระองค์ทรงนำนะคะ ในโยบบทที่33ข้อ28พระเจ้าทรงไถ่จิตวิญญาณของข้าไว้ไม่ให้ตกลงสู่เหวลึก ข้าจะมีชีวิตอยู่ชื่นชมความสว่างตลอดไปฉะนั้นชื่นชมความสว่างทางพระเจ้าทางบริสุทธิ์ให้หยุดบาปตลอดไปนะคะ อธิษฐานค่ะ Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debt, as we also have forgiven our debtors, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. For yours is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. ข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เทิดทูนสักการะขอให้อาณาจักรของพระองค์ได้รับการสถาปนาไว้ขอให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จในโลกเช่นเดียวในสวรรค์ขอโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์หลายในการวันนี้ขอทรงยกหนี้ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเหมือนที่ข้าพระองค์ทั้งหลายยกหนี้ผู้ที่เป็นหนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายเช่นกัน และขออย่าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายล้มลงเมื่อถูกทดลองแต่ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากมารร้ายเหตุว่าราชอำนาจฤทธิ์เดชพระสิริเป็นของพระองค์สืบไปเป็นนิจอาเมนฮาเลลูยา ขอพระเจ้าเทพระพรลงมาให้ลูกๆทุกคนที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดในวันนี้ในการเฝ้าเดี่ยวในการแชร์พระคำนำสุข ในการอธิษฐานเพื่อคนทั่วโลก ให้สงบสุขกันขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน Thank Jesus, praise Lord, praise Lord. ขอบคุณพระเยซูสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้านะแม่มันสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าช่วยคนให้รอดคนตาบอดก็ให้ได้คนใบ้ก็พูดได้เป็นโรคไข้ให้ได้ทั้งเพสรรเสริญพระเจ้านะแม่มันสรรเสริญพระเจ้า ลาภยศทั้งหมดเอาไปไม่ได้แน่ คงเหลือแต่ความดีที่ทำไว้ ทุกชีวิตที่เกิดมาล้วนต้องตาย คนมากมายยัง หลงผิดติดโลกี ขอให้กลับใจไม่ทำชั่วให้กลัวพระเจ้า ทุกคำเช้าแบ่งปันพระคำนำให้ทุกที่ อ่านพระคำแล้วทำตามพระคัมภีร์ ในทุกที่เดินทางพระเจ้าได้ข้าวันเอ่ย ฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้า ไม่มีรักใดๆที่ยิ่งใหญ่กว่าใครในโลกนี้เท่าพระองค์ที่ทร พลีชีวิตเพื่อไถ่บาปเรา ให้ทุกคนเชื่อฟังทั้งสองใจมุ่งตามไปให้สุดใจในชนทุกเผ่า ไม่มีใครรักจริงที่ยอมตายแทนเราจงรับเอาความรักแท้จากพระเยซู ฮาเลลูยา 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 ลาลาติยาซิโอฟาราซิยาเซเรเซ ฮาเลลูยา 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 นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงขอสิ่งชั่วร้ายหมดไปในนามพระเยซูอาเมน สงครามเขมรหมดไปในนามพระเยซูอาเมน สันติสุขกลับมาในนามพระเยซูอาเมน โลกนี้จะมีความสุขเพราะทุกคนมาเชื่อพระเจ้ากันทั่วโลกาพาสุขสันต์โจรไปนั่นแหละให้หมดได้เม็ดในโลกจะแตกแยกเป็นสองเสียงฟ้าผ่าเปรียงลงมาก็อย่าหวาดกลัวเพราะไม่ทำชั่วเราทำแต่ดีพระเจ้านี่คุ้มครองนะแม่เออพระเจ้านี่คุ้มครอง พระเจ้าคุ้มครองพี่น้องที่ชอบธรรมและยำเกรงพระเจ้าค่ะไม่อวดตัวไม่อวดรู้ไม่อวดรวยไม่เย่อหยิ่งนะ อย่าจองหองกันขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ตอนนี้ ฝนจะตกแล้วนะทางภาคใต้ชุมพรไปถึงนู่นเนี่ย นราธิวาส ข่าวก็บอกเมื่อเช้านะ แล้วข่าวเขมรยังรบแล้วมันใส่ร้ายไทยตลอดนะพี่น้องต้องอธิษฐานเผื่ออย่างเดียวให้เขมรนี่กลับใจถอยร่นไป อย่ายิงมันยิงก่อนนะพี่น้องยิงทหารไทยตายสองศพก่อนนะ แล้วก็มันแชร์ไปบอกว่าไทยยิงก่อนว่า พี่น้องก็ช่วยอธิษฐานให้กลับใจจากบาป ให้เขมรกลับใจจากบาปอย่าทำผิดกฎสวรรค์นะคะ พระคำที่มาถึงท่านในวันนี้ลูกาบทที่21ข้อ11 And there will be great earthquake นะพระเจ้าให้แผ่นดินไหวมาแล้วนะ in various places ในสถานที่ต่างๆ and famine นะอดอยากการอดอยาก and pestilence นะ and there will be a fearful sight and great sign from heaven เกิดแผ่นดินไหวใหญ่และเกิดกันดารอาหารเกิดโรคภัยนะในที่ต่างๆเนี่ยเกิดโรคภัยในที่ต่างๆ famine แปลว่าเกิดอดอยาก pestilence นะ นี่แปลว่าเกิดโรคภัยในที่ต่างๆนะ แล้วก็ fearful sight วิบัติอันน่ากลัวหมายสำคัญใหญ่จากฟ้าสวรรค์ลงมาพี่น้องเนี่ยนอกจากพายุแล้วพายุทั้งแผ่นดินไหวทั้งพายุพัดทั้งน้ำท่วมแผ่นดินถล่ม ยังมีสงครามอีกเห็นไหมภัยเยอะแยะไปหมดฉะนั้นต้องขอพระเจ้าอย่างเดียวใครที่อยู่ในพระเจ้าจะสงบสันติสุขนะคะ อิสยาห์บทที่29ข้อ6 From Yahweh you will have attention wind thunder เสียงฟ้าร้องแล้ว and wind a great sound นะเสียงดังลั่นเลยพี่น้อง Storm wind พายุนะ and tempest พายุแรงกล้า and the flame of a devouring fire เห็นไหมไฟเปลวไฟ จะเผาผลาญแล้วนะพร้อมด้วยพายุหมุนและเปลวไฟจะเผาผลาญ นั่นแหละ ถึงต้องบอกบทนี้อีกทีเพราะว่าพระเจ้าจะมาแล้ว นะพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์จะเสด็จมาฟ้าคำรนแผ่นดินไหวเสียงกัมปนาทเสด็จมาด้วยลมกล้าและพายุหมุนและเปลวไฟเผาผลาญนะพี่น้องต้องจำและบอกเพื่อนๆต่อ พระเจ้าจะมาแล้วนะพร้อมฟ้าคำรนพร้อมแสดงอิทธิฤทธิ์กัมปนาทดังลั่นไปหมดเลย นะน่าหวาดกลัวเหลือเกินมาด้วยพายุหมุนด้วยลูกไฟเต็มไปหมด นะล้างบางเลยคนไหนที่ชั่วนะตรงไหนที่ชั่ว กับเหม็นต้องให้กลับใจไงไม่งั้นพระเจ้าจะล้างบางนะ เพลงมาระโกบทที่ อ๋อ ยังไม่ถึงเพลงมาระโกบทที่13ข้อ24ถึง25นะ But in those day after that tribulation ความยากลำบากแล้ว the sun พระอาทิตย์หน้า will be darken จะมืด ดวงอาทิตย์จะมืดหน้า darken and the moon will not give light พระจันทร์ก็เหมือนกันไม่ส่องแสงฉะนั้นพี่น้อง คราวยากลำบากพระอาทิตย์ไม่ส่องแสงพระจันทร์ก็มืดทีนี้เราจะอยู่หรือเราอยู่กันแบบมืดฉะนั้นก็ถึงให้เตรียม นั่นนะสบู่เห็นไหมสบู่แล้วก็ เจาะรูแล้วก็เอาคัตเติ้ลบัดแยงลงไปน้ำมันหยอดนะไฟติดตลอดวันได้แทนเทียนไขพี่น้องถ้าใครไม่มี เทียนไขก็เตรียมสบู่ไว้เตรียมคัตเติ้ลบัดไว้ใช้ได้ตลอดคืนนะ ใช้ได้ตลอด ไม่เป็นทำไว้อันหนึ่งแล้ว <laughs> แต่เทียนไขก็ซื้อเตรียมไว้แล้วแต่พี่น้องก็ไฟเช็คอะไรเตรียมไว้เทียนไขเตรียมไว้ นะถ่านก็ได้ ใช้เทียนถ่านก็ได้ ของไม่เป็นเทียนถ่านมี ถ่านไฟฉายเตรียมไว้ พี่น้องต้องเตรียมพร้อมทุกอย่างนะ จากเพลง ลูกา21ข้อ11จะเกิดแผ่นดินไหวกันนานอาหาร ในทุกบ้านมีโรคภัยในที่ต่างๆความวิบัติน่าหวาดกลัวในทุกอย่าง สิ่งต่างๆเกิดขึ้นจากฟ้าอันน่ากลัว พระเจ้าทรงกวาดล้างแผ่นดินนี้ ในทุกที่ทั้งแผ่นดินกวาดสิ้นคนเพราะชั่ว กวาดแผ่นดินให้สะอาดจึงต้องเกรงกลัว แก๊งคนชั่วพระองค์ทรงกวาดล้างทั้งแผ่นดินอาเมนนะแก๊งไหนชั่วพระเจ้ากวาดหมดนะ ต่อไป แม้ทำชั่วในที่ลับยังจับได้ด้วยสายฟ้า ทรงมองมาเห็นทุกการกระทำของมนุษย์ ขอให้ทุกคนรักษาตนให้บริสุทธิ์ ขอจงหยุดบาปชั่วให้กลัวพระเจ้า พระเจ้าทรงมองลงมาจากฟ้าสวรรค์ ให้ทุกคนนั้นเร่งทำความดีนี้ทุกค่ำเช้า เดินทางบริสุทธิ์หยุดทำชั่วให้กลัวพระเจ้า ทุกค่ำเช้าพระเจ้าทรงอวยพรถึงลูกหลานเอ่ยอาเมน ต่อไปให้แรงใจ คน ชายแดนเหล่าหน้า ขอส่งแรงใจไปให้ทหารทุกคน เป็นวีรชนบนพื้นแผ่นดินไทย รักชาติทุกคนจึงยอมพลีชีวิตนี้ได้ ไม่เคยกลัวใครขอให้ไทยชนะพระเจ้าคุ้มครอง ใครคิดทำลายต้องวอดวายให้สิ้นชื่อ ให้โลกระบือลือชื่อในการปกป้อง รักอธิปไตยมีน้ำใจใฝ่ปรองดอง รักขวานทองของไทยแม่ใครเอาไป เพื่อลูกเพื่อหลานรักขวานทองเล่มนี้ รักเท่าชีวีพลีชีพเพื่อชาติไทยได้ ทุกคนยอมสละพลีเพื่อแผ่นดินไทย ขอส่งแรงใจให้ทหารไทยขอพระเจ้าอวยพรอาเมน ต่อไป เพลงที่พระเจ้าให้วันนี้นะคะนะขอพระเจ้าคุ้มครองคนไทย ขอคุกเข่ากราบลงแทบพระบาท ขอปวงราชพ้นไปในโลกลา สงครามเขมรให้สงบไปในพริบตา ขออย่ามาบีทาประเทศไทย ขอเขมรพ่ายแพ้ไปในเร็ววัน คนไทยนั้นขอพระองค์ทรงอวยพรชัย ขอสันติสุขพระเจ้าเข้าครองจิตใจ รวมฤทัยรวมพลังธรรมนำแผ่นดิน อาเมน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  รวมพลังทำแผ่นดินกันอธิษฐานกันเพื่อให้คนไทยชนะขาดลอยนะคะ เพราะเขมรมันรุกมันบุกเรื่อยมันยิงก่อนคนไทย ไม่ได้ยิงก่อนมันยิงก่อนแต่มันไปหลอกว่าคนไทยยิงก่อน เราว่าซื่อเพราะพระเจ้าคุ้มครองคนซื่อพระเจ้าจะรักคนซื่อตรงนะคะ ฉะนั้นเขมรต้องระวังต้องเปลี่ยนใจนะให้ซื่อตรงจริงแล้วพระเจ้าจะช่วยทุกคนอยู่ในโลกนี้เพราะพระเจ้าพระผู้ทรงสร้างไม่ว่าเขมรหรือไทยหรือมาเลเซียฟิลิปปินส์พระเจ้าสร้างเพ ฉะนั้นอย่าลืมพระคุณพระเจ้า นะ ต้องให้ไม่ผิดศีลธรรมไม่ลักขโมยไม่เข่นฆ่าไม่อิจฉาไม่นินทากันทุกที่ไม่จองหองไม่อวดตัวไม่ล่วงประเวณีทำความดีอย่างเดียวพระเจ้าให้เกิดมาเพื่อทำความดีให้รับใช้พระเจ้าแต่เกิดมาเพื่อรบเพื่อนพะเนี้ยพระเจ้าไม่พอพระทัยพระเจ้าจะกวาดล้างหมดทั้งแผ่นดิน นะคะ ขอการรับใช้ในวันนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนจงถึงแก่ญาติมิตรสนิทชนให้ทุกคนเหล่าหมู่ชนในโลกาให้เดินทางสว่างของพระเจ้า ทุกค่ำเช้าอ่านพระคำทำตามงามโทษลาภและทุกชีวีที่เกิดมาต้องมรณาถูกพิพากษาไม่พ้นกรรมที่ทำไว้ใครทำดีได้ขึ้นสวรรค์ใครทำชั่วลงบึงไฟนรก ไม่เป็นไปเห็นมาแล้วถึงมาบอกอยากให้พี่น้องกลับใจ ให้เขมรนะกลับใจเถิดจากบาปแก๊งสแกมเมอร์กลับใจเถิดแก๊งยาเสพติดกลับใจเถิดเพราะว่าตกบึงไฟอย่างแน่นอนบึงไฟทรมานกว่าอยู่โลกมนุษย์อีกโลกมนุษย์พอได้ตังค์ดีใจนะ แต่ไม่รู้ว่าลงบึงไฟนะโอ้ทรมานเป็นแสนเป็นกัปตลอดกันนะพี่น้องตลอดกับการนะอยู่อย่างเงี้ยช่วยด้วยช่วยด้วยไม่มีใครช่วยได้ครับเพราะตอนอยู่โลกนี้ไม่รู้จักทำดีไม่รู้จักรับใช้พระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูขอบคุณพระเจ้าที่ให้ไปเห็นและให้มาบอกนะคะ ช่วงนี้ รับเชื่อค่ะพูดดังๆเลยค่ะให้พระเจ้าได้ยินพระเจ้าจะได้ปกป้องเรานะคนไทยทุกคน ข้าแต่พระบิดา ลูกปรารถนาพระองค์สุดใจด้วยชีวิตลูกผูกผิดบาปมานานผีซาตานมาแย่งใจไป เคยทำผิดบาปขอสารภาพกับใจ ขอพระองค์ทรงอภัยเถิดเจ้าค่ะพระบิดาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกขออัญเชิญพระองค์ทรงครอบครองบัลลังก์ชีวิตเปลี่ยนจิตใจใหม่ชุบชีพใหม่ปลดบาปและคำสาปแช่งปลดพันธนาการผีมารซาตานจากบรรพบุรุษที่เคยทำมาขอพระบิดาทรงนำพาชีวิตลูกใหม่ให้เปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์หยุดบาปเวรกรรมทำแต่สิ่งดีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า พระเยซูทรงมรณา3 วันก็ฟื้น คืนพระชน เพื่อกระทำให้ทุกชนชาติเป็นคนชอบธรรม ให้พ้นบาปและคำสาปแช่ง ให้พ้นบึงไฟนรก ลูกขอรับพระเยซูมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดตลอดไป ขอพระองค์ทรงอวยพรชัย ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อ ขอบพระคุณพระเจ้า กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ปรบมือถวายเกียรติพระเจ้า ปรบมือให้ลูกพระเจ้าคนใหม่ยินดีด้วยนะ เลิกบาปให้หมด เลิกบาปและพระเจ้าจะคุ้มครอง ถ้าทำบาปพระเจ้าไม่คุ้มครอง พระเจ้าจะไม่พอพระทัย พระเจ้าจะไม่มองคนชั่วเลย นึกออกไหม นอกจากกลับใจ คนกลับใจถ่อมใจมาหาพระเจ้านั่นแหละ พระเจ้าจะช่วยตลอด นะคะ เอา <coughs> ยกเสียงขึ้นอธิษฐานเพื่อประเทศไทยประเทศทั่วโลกและพี่น้องที่เจ็บป่วยรวมทั้งอธิษฐานให้ พวกเขมรด้วย อย่ามารบไทยเลยนะ ขออนุญาตใช้ภาษาพระวิญญาณภาษาแปลกๆที่พระเจ้าชักปากไม่เป็นให้พูดไม่ใช่บทสวดการประกาศกาเชโฮโดฟาเรกเซ โอพระบิดาประกาศสิกุลทั้งความมั่งคั่งเกียรติจากพระองค์ทรงครองอยู่เหนือทุกสิ่งฤทธานุภาพอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงกระทำให้ใหญ่ยิ่งและประทานกำลังแก่คนทั้งปวงบัดนี้ลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์เพคะ ขอบคุณทุกลมหายใจไม่ว่าอยู่ไหนขอบคุณตลอดเวลาประกาศกุโรโกฟอนิกัมฟนากาเช โซโรโกเชเจโกเซขอพระเจ้าเทพระพรให้ประเทศไทยประกาศชิโนโกเซกำจัดสิ่งชั่วร้ายออกไปผีมารร้ายออกไปลุโกเซที่เขมรมันทำผีมารใส่ประเทศไทยก็ขอให้หมดไปในนามพระเยซูลุโกชิกโกเซเพราะทุกอย่างอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าลุโกโฟกเซพระเจ้าเหนือมารร้ายเหนือผีมารเหนือคนทั้งโลกสกโกโฟกซีนะคะเซ เหนือความตายและเหนือโรคภัยทั้งหลายพระกาชิกุโกโฟพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่องค์เดียวเท่านั้นในโลกนี้พระกาชิกุโกฟาในกชีโนโกเซ โอพระบิดาประกาศเซกวาดล้างคนชั่วหมดสิ้นตามที่พระคัมภีร์ได้สอนไว้ประกาศชิกุโกเซ คนไหนดีพระเจ้าจะปกป้องคนชอบธรรมพระเจ้าจะปกป้องพระเจ้าจะฟังคำอธิษฐานของคนชอบธรรมมีพลังและเกิดผลทุกวันประกาศสิกุโกโฟในกาชิโนตโกโฟในกาเซนกาเซ ฉะนั้นพวกเราอธิษฐาน นะทุกวันจะได้รับผลทุกวันประกาศสิกุโกชิกสิกโกเซขอให้ประเทศไทยชนะขอให้ประเทศไทยอยู่รอดขอให้พี่น้อง ได้รับความปลอดภัยได้รับความรอดจากพระเจ้าได้รับสันติสุขจากพระเจ้าได้รับพระคุณจากพระเจ้าทุกคน ที่อยู่ชายแดนรวมทั้งทหารด้วยได้พบความรอดไม่ให้สูญเสียแขนขาอีกต่อไปโอ้พระบิดาสกตโกเซ ไอ้เขมรนั้นให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวเขมรเอ้ย รู้จักให้สุขแก่ท่านสุขนั้นจะถึงตัวเขมรเอ้ยพระกาสิกุโกชิกุโกโฟพวกเขมรกลับใจเถิดโลชิกตกาเซจงให้สุขแก่ประเทศไทยและสุขนั้นจะถึงแก่ท่าน แต่ถ้าท่านให้ทุกข์ประเทศไทย ทุกข์นั้นจะถึงท่านสี่เท่า พระเจ้าตรัสไว้นะ บอกว่านั่นแหละทุกข์จะสนองท่านเร็วๆ นี้ ฉะนั้นให้กลับใจเถิดเขมร โวโรโกชิโกโรโกโฟเรกาซีโนโคโฟเรกาเซ อย่าใส่ร้ายคนไทย เพราะคนไทยตั้งมั่นในความยุติธรรม ผดุงยุติธรรม ผดุงคุณธรรม ผดุงธรรมะ ซื่อตรง หนักแน่น รบไม่ขลาด ปะกาซิโกโรโกโฟเรกาซีนกาเซโฮโรโฟเรกาเซ คนไทยนะให้ที่อยู่ที่กิน รวมทั้งที่รักษาโรคแล้ว เมื่อก่อนนี้ให้ตั้งกี่ครั้งแล้ว ยังลืมพระคุณ คนลืมพระคุณนั้นเนรคุณนั้นไม่เจริญ ฉะนั้นเขมรเอ้ย รู้จักพระคุณคน พระคุณของแผ่นดินไทยมั่ง จะได้เจริญ เจริญ เจริญ ให้ที่ทำกินแล้วจะมายึดของเขานั่นน่ะ มันไม่เจริญ เขมรเอ้ย กลับใจเถิด ปะกาซิโกโรโกโฟเรกาซีฮาลังกาซีโฮโรโฟเรกาซี ขอให้พระเจ้าควักจิตใจหัวใจเขมรที่ดื้อรั้น ทิ้งลงเลให้หมด โอ้พระบิดา ควักหัวใจใหม่ เหมือนที่ควักใจลูกฉันใด ก็ให้คนเขมรนั่นแหละกลับใจใหม่ฉันนั้น โอ้พระบิดา พระกสิโกโกเซ คนไทยพระเจ้าทรงอารักขาไว้อย่างเหนียวแน่น พระกสิโกโกฟอเรกาชีโฮโรฟอเรกาซีโอโรฟอเรกาเซ ขอพระบิดาทรงช่วยคนไทยด้วยเถิดเพคะ โอ้ชิกรกาซาฮาลาควาริกาฟอริกาชีโนกาเซโนกาเซโนโฮโลฟอริกาเซ โซโรโกซีโนกาเซโฮโลฟอริกาซานาโนกาซีโนกาซันโนกาเซ ทุกวิญญาณพระเจ้าจะรู้หมด ทุกการกระทำพระเจ้ารู้หมด ไม่ว่าดีหรือชั่ว จะถูกพิพากษาโทษหมด ไม่ว่าพุทธคริสต์อิสลามซิกเต๋า ไม่ว่าประเทศไหน พระเจ้าทรงพิพากษาโลก ฉะนั้นอย่าทำผิดกฎสวรรค์นะเขมรนะ กลับใจเถิดยังทันเวลา แก๊งสแกมเมอร์กลับใจเถิดทันเวลา ขอให้สงครามหมดไป การไหว้รูปเคารพหมดไป แก๊งคอลเซ็นเตอร์หมดไป แก๊งสแกมเมอร์หมดไป แก๊งสิ่งชั่วร้ายในโลกนี้หมดไป แก๊งที่ป้ายยาเพื่อนเอาสร้อยเพื่อนไปนั้นให้หมดไป แก๊งที่ปลอมแบงค์ปลอม แบงค์ 500 ปลอม ตอนนี้ระบาดนะ พี่น้องดูนะ แบงค์ 500 อะ ฮ่าย เหนื่อย โลกจะอยู่ยากทุกวันทุกวันแล้วพี่น้องต้องมีพระเจ้า เพราะอะไรอะ ถ้ามีพระเจ้าจะรู้ทันที อ๋อ นี่แบงค์ปลอมนะ อันนี้แบงค์จริง อันนี้แบงค์ปลอม พระเจ้า พี่น้องดูด้วยนะ วชิกตกาชิโฮโรฟอริกาชิโนกาเซโนกาโตโรกาเซ โรคภัยไข้เจ็บ ใครที่เป็นอยู่เอามือขวาวางบนหัวเลย ขอพระเจ้าเปลี่ยนเซลล์ใหม่ ผีมารซาตานไม่มีสิทธิ์มีส่วนในร่างนี้และทุกร่างที่ฟังคลิปนี้ ขอผีมารซาตานออกไป ผีมารซาตานหมดไปในนามพระเยซู พระคาชิกุโรโกฟอในกฟอในกาชิโฮโรโก ไม่ว่าโรคความดันเบาหวาน โรคมะเร็ง โรคกระดูก โรคเจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บนิ้วเจ็บกระเพาะนะขอให้หมดไปในนามพระเยซูโอพระบิดาทรงฟื้นจิตใจใหม่ จิตใจเก่าวันใช้ไม่ได้นะประกาศกุโกชิโนตโกจิตใจเก่าว่าขี้โกรธขี้อิจฉาริษยาแต่จิตใจใหม่นี้ที่พระเจ้าทรงนำนี้เป็นจิตใจที่บริสุทธิ์จากสวรรค์ฉะนั้นต้องถนอมไว้ดีพี่น้องปะกาลกาชิโฮริงฟานกาชิโนโกโฟนกาเซขอพระเจ้าเทพระพรให้ลูกเจ้าเอน้องเล็กน้องรวยน้องสอยเกินนอบลูกดาวเรือง ลูกดาวลูกอาทิตย์ลูกตุ่นลูกอภิญญาลูกสุพินลูกวรพรลูกสนิทด้วยให้หายวันหายคืน ประกาศสิกรโกซีกุโกโฟเรกเซ แต่ถ้าพระเจ้าจะพาไปก็รับไปอยู่บนสวรรค์และขอให้วิญญาณของทหารพระเจ้ารับทรงรับไปด้วยเถิดไปอยู่บนสวรรค์ด้วยเถิดโอ้เพราะเขาปกป้องแผ่นดินเพคะพระกาศกุโกโฟเรกซีโนโกโฟเรกเซ โลตโกโฟเรกซีโนกเซ ประกาศขอฝากดวงวิญญาณที่ทำความดีชอบธรรมทุกท่านสู่อ้อมกอดพระเจ้าด้วย โลโกเซและขอพระเจ้าเล้าโลม ญาติพี่น้องที่สูญเสียลูกอันสุดที่รักไปที่ไปปกป้องประเทศไทยโอ้พระบิดา ลูกเห็นแล้วน้ำตาไหลไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่เขมรมันชอบรุกรานชอบพูดจาอวด โอหัง ขอพระเจ้าทรงเล้าโลมหัวใจเขาทุกคนด้วยเถิดคนไทยบอบช้ำมากแล้วไหนจะน้ำท่วม ไหนจะสงคราม ตอนนี้คนไทยบอบช้ำเหลือเกินขอพระเจ้าทรงเยียวยา รักษาหัวใจเขาด้วยเถิดลูกอธิษฐานทั้งน้ำตาทุกวัน อยากช่วยประเทศไทยเพราะลูกอยู่ในประเทศไทยเพคะ โอ้พระบิดาสงสารประเทศไทยเถิด ถูกบีบถูกคั้น นานาชาติก็มองคิดว่า เรารุกรานเขาก่อนแต่พอดีมี ทูตคอยพูดให้เราชนะได้ โอ้พระบิดาขอส่งทูตหรือส่งคนที่เก่งภาษา พูดสามารถ ให้โลกรู้ได้ว่าคนไทยยุติธรรม คนไทยไม่ได้ทำร้ายเพื่อนมีแต่ช่วยเหลือเพื่อน ด้วยใจเมตตารีต่อเพื่อนบ้านแต่เพื่อนบ้านมารบราประเทศไทย ขอพระบิดาทรงช่วยเหลือด้วยเถิดเพคะ ลูกทูลขอ บรกาเชเพราะพระองค์ตรัสไว้ว่า คำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีพลังและเกิดผล ฉะนั้นขอให้เกิดผลในเร็ววัน ขอให้เขมรหยุด พ่ายแพ้ไปในบัดดล ขอให้คนไทยชนะคนไทยชนะคนไทยชนะในนามพระเยซูขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน 10 นิ้วประนมและบังคมขอลาต่อเช้าลบมาฟังวาจาสาวเพนนะเอ้ยว่าแม่เออฟังวาจาสาวเพนนะเอ้ย อธิษฐานนั่งน้ำตาทุกวันนะพี่น้อง คนบริสุทธิ์ได้ไปสวรรค์ คนชั่วนั้นลงนรกบึงไฟ คนบาปให้เร่งกลับใจเป็นคนใหม่ในพระเยซู อ่านพระคำนำอธิษฐานในทุกการพระวิญญาณรับรู้เดินตามพระเยซูทุกผู้ให้ความรู้และการชูใจ รักพระเจ้ายิ่งใหญ่ค่ะพี่ โอ้คนดีรักเพื่อนบ้านสดใส ใครว่าอวยพรเข้าไปอ้าว ใครด่าอวยพรเข้าไปอ้าว ใครแช่งอวยพรเข้าไปอ้าว รักจริงใจพระองค์ทรงนำ ฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้า กาลาติยาซีโอปาราซียาเซเรเซ ฮาเลลูยา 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 ไม่ขี้หลักไม่ขี้จอนลาวกไม่เป็นคนพูดปดไม่กดไม่โกงไม่โดงไม่ดันไม่ติรันฟันแทงไม่แย่งคนรักใครไม่ไหวรูปเคารพไรไรไม่หลวงประเวณีทำแต่ความดีอ่านพระคัมภีร์พระเจ้าอวยพรหน้าแม่เออพระเจ้าอวยพร อ่านพระคัมภีร์ให้จบเล่มเพราะพระคำเท่านั้นที่เปลี่ยนจิตใจให้เป็นคนใหม่ที่ใช้การได้ในนามพระเยซูทุกวันนะคะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนขอพระเจ้าอวยพรผู้ที่แชร์คลิปนี้ต่อเป็นท่อพระพรด้วยค่ะ Grace be with you สวัสดีค่ะ